ก็ต้องยอมรับครับ ไปกินบุฟเฟ่ต์ถ้ามีตับห่านเนี่ยต้องจ่ายอย่างต่ำเน็ตๆนะครับพันหกถึงสองพันบาทแหละ แต่นี่คือหนึ่งทางเลือกบุฟเฟ่อารุอิซูชิ 641 บาทเน็ต ย้ำ 641 บาทเน็ตนะครับ กินเท่าไหร่ก็ได้ คือมาทานบุฟเฟ่ต์ตัวนี้คุณสามารถสั่งตับห่านเพิ่มเป็นชิ้นๆ ปกติขายคำละ 200 เราขายร่วมบุฟเฟ่ต์มาทานบุฟเฟ่ต์สั่งเป็นชิ้นเอาคำละ 49 บาท ย้ำ 49 บาทนะครับ สายบุฟเฟ่ต์เรารู้กันเวลาไปทานนี่จะเข้าใจตรงกันแหละว่ามันแพง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณมาทานบุฟเฟ่ต์ราคาไม่แพง คุณสามารถสั่งเพิ่มเป็นคำๆเอา ก็ลองแวะมาอารุอิซูชิใต้ตึกทูคอนโด มีที่จอดรถฟรีด้วยนะครับ โทรสอบถามเอา สายบุฟเฟ่ต์ที่อยากทานแบบนี้ เป็นทางเลือกที่จ่ายไม่แพง ชาโจ้เชื่อว่าโดนใจหลาย ๆ ท่าน